แซ่บ
ของบ่สิ
แม่ต้องแม่จ้ะ อืมว่านี่เราต้องซื้อบัตรเข้าไปก่อน เพื่อที่จะไปช่องอานม้า
พอเขาซื้อไปขายไง
แต่เราเราต้องมาเสียค่าด่านอยู่หม้องนี้ก่อนจ้ะ
เอาต้องกลับมาเอาอันนี้
อิหยังอีก
ซื้อบัตรคนละสามสิบบาท อันนี้ซื้อตั๋วอยู่อยู่อยู่ไทย
แต่นี่มันเอายังมันเห็นหลายอยู่หนึ่งน่ะ
ฝั่งไทยคนละสามสิบบาท แล้วก็ค่ารถอีกคนละ เอ้ย ค่ารถหกสิบบาท อันนี้ ขึ้นไปนำภูเขานี่บ่
แม่น
โอ้จากสื่อมาหมดเลยเล่าลุดๆลายๆมานี่
ไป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 
จงไว้ให้แหน่เด้อ
ช่องอานม้า หม้องจอดรถก็กว้างขวางอยู่เดะล่ะเนาะ ไป อืม อ่า มันเป็น อุทยาน จุดสกัดช่องอานม้า มันมีห้องน้ำให้อยู่เดะจ้ะ ห้องน้ำอยู่ทางพี้ เพิ่นก็สิมีห้องน้ำให้เข้าอยู่เด้อจ้ะนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ไปย่างเบิ่งว่าเขามีหยังขายแหน่เด้อจ้ะ อือฮึ อันนี้ก็หม้องหนึ่ง แล้วก็อันนี้ย่างเข้าไปทางใน ได้เด้อจ้ะ ไป ก็สิมีอั่น เพื่อนบ้าน ข้ามไปข้ามมาได้ จ้ะ อุ้ยนี่ อันนี้เห็ดเผาะ เขาขนไปขาย ขนมาขาย เพื่อนบ้านเขามาขนไปขาย ขนน้ำจากฝั่งไทย เอาไปขายอยู่ฝั่ง เขมรทางพู้นจ้ะ อืมนี่ก็มีหม้องจอดรถอีกหม้องหนึ่งจ้ะอยู่ทางเทิง อันนี้น่าสิ น่าสิเป็นฝั่ง ฝั่งเขมรแล้วจ้ะ นี่น่าสิค่ะ ข้ามมาเป็น อ๋อ นี่มีป้ายบอกเป็นภาษาเขมรนำ อืม อันนี้เราต้องมาแลกบัตร แลกบัตร ประชาชน เอาสักคนหนึ่ง
ร้องเพลงได้ด้วย
ร้องเพลงอิหยังจ้ะ
เอาสวยขยี้ใจก็ได้เนาะ
โอ้ยร้องบ่ถูกคีย์ดอกค่ะ อ๋อ อันนี้ก็ต้อง อัน อันนี้ต้อง มาลงชื่อ
ก็มีแห้งก่อนก็ได้เด้อครับเด้อกินน้ำก่อนก็ได้เด้อ
แลกบัตรประชาชนแล้วก็ลงชื่อ ก่อน
อย่าอย่าให้เขาอย่าให้เขา
ก่อนที่จะข้าม ข้ามไปฝั่งพู้นนะ พู้นน่ะสิเป็นฝั่งเขมร ย่างข้ามมาเลยจ้ะ อันแรก พอแลกบัตรแล้วแล้วเด้อค่ะ เราก็ ข้ามมาฝั่งนี้ได้เลย เอา เอาแค่บัตรประชาชนมาแลก ตลาดอานม้านี่ อยู่ อำเภอน้ำยืนเด้อจ้ะ จังหวัดอุบลราชธานี อู้ บักม่วงเบิ่ง เบิ่ง อันนี้เจ้าหน้าที่เขมรจ้ะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเพื่อนบ้านเราขายของ มาเด้อจ้ะ อืม ก็สิเป็นแบบเห็ดเผาะ ซะส่วนใหญ่ อืม เห็ดเผาะ โอ้ เป็นถุงเลย อิหยังล่ะนี่ อันเขาเอิ้นอิหยังคะนี่ หอย บ่หอยอิหยังน้อนี่น้อ เออ เขาฟัง เขาฟังไทยไม่รู้เรื่อง บ่รู้ว่าไปไสคือกันเด้อจ้ะเนี่ย โอ้ย นี่เขามาเบิ่งเห็ด เห็ดเผาะ อื้อหือ ก็ชั่งกิโลขายแบบนี้เลย เออ โอ้ย กำลังต่อราคากันอยู่ อันนี้คือหยัง จับเบิ่ง เบิ่งจั่งใดมันสดบ่สด มันแก่เออบ่ปานใด
แก่ ข้างในแก่ข้างในมันสีดำบ่
เออ
พูด
อุ้ยแก่ แก่ อันนี้แก่ โอ้ นี่เขาเอามาเป็นแบบ โอ้ กระจายจั่งซี้เลย เห็ดเผาะ อะ อันไปหามาแต่ไสจ้ะ
เมา
<laughs>
เมากระช่วยจะเห็นใจเด้
อะไรเนาะ อะไรเหรอ
เอาหามาแต่ไสจ้ะนี่
ฮะ
หาจากที่ไหนอะ จากป่าเหรอ
โอ้ปลามาเมืองเขมรเนี่ยมัน
อ๋อ
มีปลาเยอะครับ
หามาจากเมืองเขมร
เออ แต่มันเก็บเมื่อวานนี่แหละ
เก็บเมื่อวาน
ของนะแต่แต่มันเปียกมันโดนฝนน่ะ
อืม
เออ แต่มันมันใช้ได้ของนี่มันอ่อนอยู่
อืมอืม
อ่ะ
เก็บเมื่อวานฮะ
ครับเก็บเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ยิงตะโรของลูกไอ้ อ่าแล้วคนนี้ งามไหมปะ
ละออคืออะไร เอาอันงามๆ
ครับ
อันสวยๆใครๆอ๋ออันนั้นนะ
มันอ่อนทุกเม็ดเลยมันมันอ่อนครับ เออ
ผสมกันนิดเดียวเองไม่เป็นไร
แต่แต่แต่แกก็ไม่ไม่แก้อะไรมันมันแก้แต่มันดำแต่นี่ได้นี่มัน
ไม่ก็กินได้พอกินได้บ่ อ๋อนี่อ่อนอ่อนอยู่อ่อน
เออใช่ไหม นี่มันอ่อนทุกเม็ดเลย
อืมอืมอุ้ยหลายแฮง
เอาเลยเอาละคุณก็ถึงนง
มันเปียกบอกเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบนี้
เอาเลย แต่มันเปียกมันโดนฝนขานู้นมันมันแห้ง
อืม
มันอ่อนบ่ล่ะบาดนี้
อ่อนอ่อนทุก
อ่อนอยู่จ้ะ
ครับ
อ่อนอยู่แต่ว่ามันเปียกเพิ่นก็เลยอันนี้บ่
มันเปียก
อันนี้แบบแบบนี้มันอ่อนข้างในเป็นสีขาวๆอืม อืม อืม
หนึ่งปรับคุณพี่ดาว
อืมเขาตักใส่นี่
เออ
ตักเสร็จแล้วก็เอาไปชั่งกิโล
ไม่มีเจ๊
อืม
มันกาเต้
ไม่ใช่เต้บ่ដាក់វាប្រឡាក់ទឹកអើយប្រឡាក់ ទឹក
โอ้ยตัดรถได้นะมา
แกเอง
อันนี้ขายเป็นโลโลละร้อยยี่สิบบาท
อืม
ของใหม่อยู่นะคะเนี่ย
มันមាន លុយគីនោះលុញដីពេញទេ មានដីទេម៉ែ ចលណាស្អាត
นางเท่าไหร่นี่เพิ่นเท่าไหร่นี่ค่ะ
เดี๋ยวสิพายังยังยังเบิ่งด้วยจ้ะ รอบๆเอ้ยนี่เป็นแดน ขอแอบถ่าย จักหน่อย อืม อ๋อ อันนี้เขาเขาน่าสิเฮ็ดทางย่างลงไป ประเทศเขา เออมีมีทางทางลง ตรงนี้นี่เป็นเป็นหินเป็นภูแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวโอ้ย กลับ ทุลักทุเลมาก อ๋อ ในประเทศเขา เขาสิเฮ็ดถนนเฮ็ดอิหยังลงไปทางพู้นแล้วจ้ะ อืมวิววิววิวสวยด้วยเด้เนี่ย อ่า อืม เขาก็ไปไปได้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ก็บ่มีหยังก็เป็น ฝั่งเขมรแล้วจ้ะทางนี้ ไป นี่ก็สิเป็นศาลา ศาลาอิหยังก็บ่รู้จ้ะ มีธงชาติ ก็บ่มีอิหยังหลายจ้ะ ก็ช่วง ส่วนใหญ่คนก็สิมาหาซื้อ ซื้ออาหารป่าของป่าช่วงฤดูกาลเนาะจ้ะ ตลาดก็สิเปิด อั่น วันอังคารกับวันพฤหัสจ้ะ เป็นร้านค้าทั่วไป แล้วก็ขายของป่า แล้วก็ อ่า เพื่อนบ้านก็สิไปซื้อของข้ามมาฝั่งพี้เพื่อขนที่จะไปขายในประเทศเขา คิดว่านะจ๊ะ ข้าวหมก อิหยัง เดื่อ
โอ้รถอะไรเพิ่นวะ
อ๋อ นี่ก็สิเป็นตลาดคือกันจ้ะ อืม มีไวน์ขายด้วย
เอาแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์
นี่ซื้อของเสร็จเราก็จ้างรถเข็นหิ้วของลงไปจ้า สามสิบบาทจ้ะ รถเข็น ผู้ใดซื้อของหลายก็บ่ต้องย้านหนักเด้อจ้ะ เขามีรถซุกรถยู้รับจ้าง เรียบร้อย โอเค สำหรับวันนี้ช่องอานม้าก็ไม่มีอะไรมาก อยากให้ทุกคนเผื่อไผสิมาก็ได้เห็นภาพคร่าวๆเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า